กราบสวัสดีครับ วันนี้จะเก็บของเก่าตี้บ้านไปขายแล้วครับผม ผ่อแล้วครับ มีหยังพ่องครับ เป๋นเหล็กก่องลังครับผม มะโง่มะง่าหลายอย่างหลายอันครับ เป๋นหัวน็อตก็มีครับผม อุปกรณ์หยังเก่าๆ ครับ มีหลายอย่างเลยครับผม ผ่อลอ มีรถเครื่องเก่าก็มีนะครับ <laughs> รถเครื่องเหลือแก่นคอ จะเอาไปขายเลยครับผม ขายรถเครื่องเน่อ เต้าตี้เก็บได้นี่ครับผม ประมาณสองลำรถกว่าๆ ครับ แล้วมาลุ้นครับว่าจะได้กี่บาท ฮัดเจื้อกแน่นๆ ไปเลยครับผม ของเก่าครับผม ผ่อลอ มะโง่มะง่าครับ ผมอยู่ตี้อำเภอเวียงชัยรุ่งครับ จะเอาไปขายตี้อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายครับผม ไปกันเลยครับ เอา ผ่อลอ รถแมคโครเปิ้นดูดลงเลยครับ เปิ้นมีเครื่องดูด มีแม่เหล็กครับผม แล้วลองมาลุ้นว่าครับ สองลำรถเนี่ยจะได้กี่บาทครับผม ลำรถแรกมาแล้วครับ 2,821 บาทครับผม อันนี้ถ้าจะเป๋นลังเป๋นหยังนะครับผม ถ้าจะมีเหล็กสูนอยู่น้อยครับ มาผ่อลำรถตี้สองกั๋นเลยครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม 4,500 8 บาทครับผม ขอบพระคุณครับ